สนับสนุนข่าวโดย Day Spa RMT ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่
กลับเข้าสู่รายการ Weekly Round Up นะคะและสำหรับข่าวอันดับที่ 5 ประจำสัปดาห์นี้ยังคงเป็นข่าวต่างประเทศนะคะเพราะว่าทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้มีการออกมาวิจารณ์ชาวเยอรมันนะคะว่าร้ายกาจหลังจากที่ทำให้สหรัฐขาดดุลการค้าค่ะแต่คุณผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรไปรับชมก่อนค่ะ
ทรัมป์วิจารณ์คนเยอรมันเรื่องการค้า
ผมไม่เห็นด้วยกับคำพูดของทรัมป์นะครับ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการขาดดุลทางการค้าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
ก็เป็นการกล่าวถึงเยอรมันนะคะด้วยประโยคที่รุนแรงพอสมควรนะคะ แบบฉบับโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
ทรัมป์เขาจะอย่างเงี้ยพอเปิดฉากขึ้นมา
แรงไว้ก่อน
ไหว้ครูก็ล่อซะหนักเลยนะ
ค่ะ
ผมเห็นเรื่องนี้นะ ผมเห็นรอยปริแยก
อืม
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับ ยุโรป
อืม
โดยเฉพาะ EU เนี่ย คนที่เป็นเสาหลักเบอร์หนึ่งอยู่คือเยอรมัน นะ
อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเสียดุลการค้า ประเทศจีนเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับ 1 เยอรมัน
รองลงมาที่สองคือเยอรมัน
อันดับ 2 ค่ะ
นะ พร้อมๆกับคำพูดที่บอกว่า เยอรมันเอาเปรียบทางการค้า
อืม
คือขายมากกว่าซื้อ
ค่ะ
นะ มีคำพูดอีกคำหนึ่ง เขาบอกว่าแต่เยอรมันจ่ายเงินให้กับนาโต้น้อยมาก
อืม
นะฮะ
อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเห็นแล้วคุณ เราไม่ได้ดูพฤติกรรมระหว่างเยอรมันกับอเมริกาอย่างเดียวเราดูพฤติกรรมของประเทศอื่นๆที่เป็นเบอร์3เบอร์4อะไรเงี้ยฝรั่งเศส
เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เริ่มคือเขาเริ่มมีความคิดที่เปลี่ยนไปไงเพราะว่า ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง มีผลร้ายอย่างรุนแรงต่อยุโรป
อืม
นะก็คือเขาจะต้องแบกรับภาระคนอพยพ
ค่ะ
เขาจะค้าขายยากขึ้นเพราะประเทศที่เป็นคู่สงครามเนี่ยมันบ้านแตกสลายขาดมันไม่มีตังค์อ่ะมันไม่ได้ทำมาค้าขายกันนะ แล้วเขาจะต้องผจญกับปัญหาการก่อการร้ายซึ่งยากจะป้องกัน แล้วก็จะใช้งบประมาณสูงมากในการป้องกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีคิดของเขาเนี่ยเขาบอกเอ้ย ถ้าเพื่อนบ้านมันวุ่นวายอย่างนี้นะเขาเสียหายเยอะนะ
อืม
เราควรจะคิดอีกแบบไหมว่าเป็นมิตรกัน มันมีวิธีคิดอีกวิธีคิดหนึ่งนะคือทำให้เพื่อนบ้าน
ค่ะ
มีความสุขรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจเขาร่ำรวยแล้วก็ไปมาหาสู่ค้าขายกัน
อืม
น่าจะมีผลประโยชน์มากกว่า ไปปิดกั้นไปกดดันขณะนี้รัสเซียเข้ามาเจรจา จีนส่งนายกรัฐมนตรีไปคุยกับ เยอรมัน
ค่ะ
มันจะเห็นภาพอันเนี้ย
อืมๆ
และผมว่าในอนาคตเนี่ย การเมืองในยุโรปการเมืองระดับนานาชาติในยุโรปเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป
อืม
นะฮะเพ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
ราะ ว่าอย่างอเมริกาเนี่ย เขาเคยเป็นพี่เอื้อยอยู่การไปเป็นพี่เบิ้มอยู่ทั่วโลกเนี่ยไม่ใช่เป็นฟรีๆนะมันต้องใช้เงิน
ค่ะ
เข้าใจไหมคุณจะมีบารมีคุณจะมีอะไรคุณก็ต้องลงทุนมากหน่อยวันนี้อเมริกาเริ่มไปดูกระเป๋าตัวเองมันแฟบลงนะ
อืม
ก็เอ้ย คุณจ่ายบางทีอะไรเงี้ยนะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทั่วโลกคุณเคยดูนะแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งผมคิดว่าผมเชื่อในทฤษฎีหลังนะ
ค่ะ อืม
ที่บอกว่าทำให้เพื่อนเรารอบๆบ้านเราเนี่ยนะรุ่งเรือง มีการขยับขยายตัวทางเศรษฐกิจ
สนับสนุนกัน
คนมีงานทำมีเงินใช้ เขาใช้สินค้าเรา
อืม
นะในขณะเดียวกันเขาเจริญเนี่ย คนทำมาค้าขายไม่ไปชกกันหรอก
เราก็เจริญด้วยนะคะเราก็ดีด้วยนะคะ
ไม่อยากเราก็เจริญด้วย แต่ไม่ใช่ว่า อยากจะเข้าไปมีอิทธิพลกับเขาแล้วไปทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างอดีตที่ผ่านมามันเป็นยุทธศาสตร์ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมนะ
อืม ค่ะ อา
ที่เข้าไปป่วนในที่ใดที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วนะชัดเจนขึ้น
ตอน นี้ยุโรปเนี่ย รู้แล้วว่า ผิด
อืม
ทั้งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านเขาแต่เขารับกรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณตามดูดีๆนะว่าในช่วงอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ในยุโรปหรือเปล่า
อา
นะฮะ
ค่ะก็สะท้อนได้ดีเลยนะคะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในฝั่งฟากของยุโรปค่ะจากเรื่องราวทางยุโรปนะคะมาดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่4ประจำสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นข่าวต่างประเทศนะคะเพราะว่าทางด้านประเทศญี่ปุ่นค่ะก็ขอให้จีนแสดงบทบาทมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นการจัดการปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเพิ่งมีปัญหากันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
วันก่อนนะทรัมป์ก็ฮึดฮัดนะยกกองทัพเรือเข้าไปสร้างความตึงเครียดขึ้นในทะเลจีน
ญี่ปุ่นก็ไม่พอใจเลยค่ะ อืม ค่ะ
ถึงขั้นที่ว่าทางเกาหลีก็บอกคุณมาดิก็เอาละเขาจะ
อืม ต่อสู้นะคะไม่ยอมนะคะ
คือคำพูดของเขาแปลว่าเขาจะใช้ปรมาณูอ่ะเขามีไม่มีเราไม่รู้นะ
ค่ะ
ทีนี้แล้วเสร็จแล้วอเมริกาก็ยกทัพเรือกลับไป
อืม
วันนี้ก็บอกให้จีน คุณจัดการหน่อยสิ
ค่ะ
นะคนที่เป็นวิตกกังวลมากนะ ไม่ใช่จีนไม่ใช่อเมริกากลับไปเป็นญี่ปุ่นกับเกาหลีเพราะมันชิดกัน
อืม เครียดเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้นะมันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เรามองอยู่ข้างนอกเรามองแล้วมันก็ขำๆอ่ะนะ
อืม
ทีนี้อย่างนี้ อเมริกาเนี่ยมีกองทัพอยู่ทั่วโลกแต่คุณรู้ไหมกองทัพอเมริกากองทหารอเมริกาอยู่ที่ไหนมากที่สุด
ที่ไหนคะ
เบอร์หนึ่งญี่ปุ่นมีอยู่ 50,000 เบอร์สองเกาหลีใต้
อืม อืม
มีอยู่ 28,500 เอาสตีละ 30,000อ่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะมีสูงสุดเท่าไหร่วะ500 คน
อ๋อแต่ไปอยู่แถวนั้นเสียเยอะนะคะ
เอาไปไอ้นี่คือแรงตึงเครียดแรงกดดันนะ
ค่ะ
ถ้าคุณจะทำให้ตรงนี้สงบนะ คุณต้อง ทำให้พื้นที่ตรงนี้ปลอดการคุกคามหรือปิดล้อม
อืม
นะคุณต้อง ทำให้ ไม่มีกองกำลังต่างชาติ
ค่ะ
จะดีกว่า
อย่าเอาคนอื่นเข้ามาใกล้ในเรื่องที่เกิดขึ้นแถวบ้าน
กองกำลังต่างชาติเนี่ยก็เป็นเรื่องของคนท้องถิ่นเขาว่ากันเอาเองนะ
ค่ะ
อันที่สามก็คือถ้าปลอดอาวุธได้ดี
อืม
ถ้าคุณมีอาวุธมหาปลัยแล้วผมก็มีอาวุธมหาก็ต้องมีอาวุธมหาปลัย
ค่ะ
เกาหลีเหนือมีความเชื่อว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน
อืม
ไม่มีใครมาการันตีความปลอดภัยให้ฉันหรอกเพราะฉะนั้นฉันจะพัฒนาอาวุธร้ายแรงของฉันขึ้นมาเองนี่คือความคิดของเขา
เราต้องปกป้องตัวเอง ค่ะ อืม
สมมติว่าจีนกับรัสเซียมาการันตีบอกเอ้ยใครมาโจมตีคุณไม่ได้ผมจะช่วยเกาหลีเหนือ กว่าจะช่วยฉันอาจจะพังไปแล้วเพราะฉะนั้นวิธีคิดเขาเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะแล้วถ้าคนเกาหลีเหนือกับคน ญี่ปุ่นคนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้กับชาติเดียวกันเนี่ยมันจะฆ่ากันเหรอมันจะฆ่ากันทำไมมันจะขายค้าขายกันมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย มันเป็นคือผมที่ผมพูดเนี่ยคุณอย่าคิดว่าพวกประเทศเหล่านี้เขาไม่รู้นะเขารู้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในญี่ปุ่นในกองกำลังเหล่านี้เขาจะออกไปได้ยังไง
อืม
อเมริกาสมมติเขาไม่ออกเนี่ย
อืม
พวกนี้จะไปขับไล่กันได้ไงเป็นมิตรกัน
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้ไหมคะ
มันอึดอัดอะอเมริกาไปตั้งกองกำลังต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ตั้งฟรีนะใช้เงินนะวันนี้ตังตัวเองก็ชักไม่ค่อยดีก็บอกให้คุณแบบเอาเงินควักมาจ่ายหน่อยดิเนี่ย
เออ อืม อืมๆค่ะ
ลักษณะเป็นอย่างเงี้ย
ก็เป็นปัจจัยหลาย ๆ ข้อนะคะที่ทำให้มีความตึงเครียดนะคะในบริเวณที่ประเทศเกาหลีเหนือค่ะเอาละค่ะในช่วงหน้านะคุณผู้ชมยังมีคดีร้อนที่ต้องติดตามกันนะคะรวมถึงเรื่องของคดีการฆ่าหันศพที่เขาสวนกวางค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ